เขาสำรวจประชากรทั่วโลก ว่าประชากรในโลกเนี่ย หลายพันล้านคน นับถือศาสนาอะไรมากกว่า แต่พอเขาสำรวจเข้าจริงๆแล้วบอกว่านับถือพระพุทธศาสนาในมากเป็นอันดับหนึ่ง คริสตศาสนาเป็นอันดับสองอิสลามเป็นอันดับสาม ไล่ลงมาเรื่อยๆนะพวกศาสนาพราหมณ์ศาสนาซิก สินตงสินโตก็ว่ากันไปใช่ไหม แต่ว่าตามที่จริงศาสนาพุทธ ที่คนนับถือมากกว่า เพราะนั้นทุกมุมโลกถึงเขาจะไม่มีพระ อย่างฝรั่งอย่างนี้ อยู่อเมริกาอังกฤษเยอรมันอะไรก็ตามเขาจะมีสมาคมของเขา สมาคมพุทธเขาว่างั้นนะ เขาจะมีตำรับตำราอ่านขึ้นมาแล้วก็ปฏิบัติตาม ไม่มีพระ แต่ไปพูดกับเขาด้วยสิเนี่ย เขาเก่งทั้งพระไตรปิฎกได้ป่ะเนี่ย พระไตรปิฎกเนี่ยไปถามเขาจะ <laughs> พวกเราโตโตเตเตมันสู้เขาไม่ได้หรอก เขาคล่องในพระไตรปิฎกเขาศึกษาในพระไตรปิฎก ภาษาพระไตรปิฎกสมัยอังกฤษมาปกครองศรีลังกาพม่าอินเดีย เขาจะเอาตำรงตำราไปศึกษาหมดว่างั้นเถอะ พุทธศาสนาอินเดียว่ายังไงพม่าว่าไงลังกาว่าไงจากนั้นก็ของไทยว่ายังไง พุทธศาสนาเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน อย่างศาสนาพวกมหายานอย่างนี้จีนญี่ปุ่นไต้หวันจนถึงทิเบต พุทธศาสนาเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน แต่คล้ายๆกัน แต่ตามไม่จริงทางฝ่ายเราเนี่ยว่าพวกเถรวาท มาทางศรีลังกาพม่าไทย ลาวเขมร อันนี้เรียกว่าพวกฝ่ายเถรวาท ทางอินโดมาเลเนี่ย อิสลามเข้ามาเป็นส่วนมาก เข้ามาช่วงหลังๆแต่ก่อนอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่เจริญยิ่งในพุทธศาสนามีโบสถ์มีโอ้ แกะหินสลักโอ้ใหญ่โตมโหฬารนะอินโดนีเซีย แต่ต่อมาก็ศาสนา อิสลามเข้าไปก็เลยแตกกระจุยกระจายหมดเหมือนกับประเทศอินเดียนะ สรุปแล้วก็คือเรื่องพุทธศาสนา ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปอยู่ในสถานที่ใด มีสาระมีประโยชน์ทั้งนั้นน่ะ ถ้าใครเอานำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าถึงจะเอาเด็กเอามาพูดฝรั่งเอามาพูด แขกเอามาพูดจีนเอามาพูด ก็เป็นธรรมทั้งหมด แต่เพียงแต่เอามาพูดเฉยๆไม่ปฏิบัติ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ อย่างที่เวยหลังเขาพูด เวยหลังเขาว่า เพียงแต่พูดแต่เรื่องอาหาร ไม่ขจัดความหิวได้ฉันใด เมื่อเราพูดแต่ปรัชญาคือแนวทาง ก็ไม่สามารถที่จะถึงจุดหมายปลายทางได้ฉันนั้น อันนี้คล้ายๆว่ามีแต่พูดเลยเวลาเราหิวอาหารเนี่ยเราพูดแต่เรื่องอาหารเนี่ย มันไม่แก้ความหิวได้ถ้าเราไม่รับทาน ถ้าเรารับทานแล้วก็ มันกระจัดความหิวได้ อย่างนี้ก็เหมือนกันเราพูดแต่ปรัชญามีแต่แนวแหลมคมเท่านั้นพุทธเจ้าว่าอย่างนั้น คริสต์ว่าอย่างนั้นอิสลามว่าอย่างนั้นอะไรว่า มีแต่เอาของมาพูดแต่ตัวเองไม่ลงมือปฏิบัติ นั่นก็อย่างเก่านั่นแหละมันไม่เกิดประโยชน์ เพราะนั้นทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าถึงใครจะพูดในสถานที่ใดก็ตามว่าเป็นสาระเป็นประโยชน์แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ แก้ไขปรับปรุงตนเองอันนั้นแหละคือความถูกต้องเป็นธรรมถูกต้องที่สุด เราไม่ต้องไปพูดว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงเท็จจริงยังไงใครเป็นคนกล่าว อย่างที่กล่าวสักครู่นี้เหมือนกันว่าเวยหลังกล่าวจริงหรือเปล่ากล่าวเมื่อเวลาเท่าไหร่พศเท่าไหร่ ในขณะที่กล่าวนั้น เวยหลังยืนหรือนั่ง หรือทำยังไงอยู่ก่อนที่จะกล่าวคำนี้ขึ้นมา ถ้าใครไปศึกษาถึงขนาดนั้นแล้วก็ ตายไปกี่ภพกี่ชาติก็ยังไม่ได้ความจริงขึ้นมาเพราะมันเป็นอดีตไปแล้ว เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า เออ เมื่อเขายิงลูกปืนถูกตัวของเราแล้ว มันฝังอยู่ข้างในแล้ว ถ้าหากว่าคนที่เจ็บบอกว่า ปืนที่เขายิงมาเนี่ยเขายิงมาจากทิศไหนปืนอะไร เอส เค หรือ เอ็ม สิบหก จุดสามแปด หรือ สิบเอ็ด มม เขายิงมายังไงมันถูกแล้วหัวกระสุนน่ะมันทำด้วยทองเหลืองหรือทำด้วยตะกั่ว อืมไปถามเขาดูสิ ถ้ายังไม่รู้ยังไม่ให้ผ่าตัดยังไม่ให้ทำอะไร คนนั้นก็จะต้องตายเปล่า เพราะฉะนั้นเวลาถูกลูกกระสุนก็รีบจัดการผ่าตัด อันนั้นเป็นเรื่องที่หลัง ถ้าหากว่าเราไปถามต้นตอของมันอยู่ ตายเปล่า อันนี้ก็เหมือนกันทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสจริงหรือเปล่าคำนี้ พระพุทธเจ้าได้สำเร็จจริงหรือเปล่าเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้น่ะ ท่านสันพกยาหาร ท่านไปถ่ายที่ไหน จะไปถามถึงขนาดนั้นมันก็จึงมาประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่มีทางที่จะได้ปฏิบัติธรรมตายเปล่า อันนี้ก็เหมือนกันถ้าหากว่า ศึกษาแนวธรรมะของพระพุทธเจ้าและศีลห้าของพระพุทธเจ้าที่บัญญัติไว้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ศีลสมาธิปัญญาของพระพุทธเจ้าที่ท่านบัญญัติไว้ถูกต้องหรือเปล่า ในเมื่อถูกต้องแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติแก้ไขตนเองอันนั้นคือความถูกต้องที่สุด ไม่ควรจะเสาะสืบจนถึง ต้นตอกิ่งง่าจนเกินไป พอศึกษาให้รู้แนวทาง ถึงจะมีอภินิหารบ้างถึงจะมี พูดเกินเวอร์เกินไปบ้าง แต่เราจะไปถือเอาจุดนั้น ถือเอาจุดที่เป็นสาระที่เป็นประโยชน์ ที่เราพิจารณาดูแล้วมีเหตุและผลเพราะทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ล่วงเลยมาถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี แต่ขนาดไม่กี่ปีคำพูดของเราเองคนที่จับเอาไปพูดต่อก็ยังคลาดเคลื่อนได้ เพราะนั้นเราไม่ต้องคิด ที่จะไม่คลาดเคลื่อนในพระธรรมคำสั่งสอนเหล่านั้น แต่ว่าถึงยังไงเราก็พิจารณาดูแล้วด้วยสาระด้วยประโยชน์ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์พิจารณาดูแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ อย่างหลวงตามหาบัวท่านเขียนประวัติหลวงปู่มั่น ท่านก็เขียนในฐานะเกจิท่านว่างั้นนะ ในครับในฐานะอรรถกถา คือมีอภินิหารบ้างมีอะไรบ้างเพื่อจะให้ ผู้ฟังผู้อ่านเนี่ยตื่นเต้นลบเล้า แต่จุดที่ท่านเน้นหนักจริงๆคือคือคำ พูดหรือว่าคำสอนของหลวงปู่มั่นพูดออกมาแต่ละประโยค จุดนั้นเป็นจุดที่มีสาระที่มีประโยชน์ แต่คนที่ไปพูดถึง เรื่องหลวงปู่มั่นเห็นพญานาค พญานาคมันมีจริงหรือเปล่ามันเป็นยังไงต้นตอของพญานาคมันอยู่ยังไงลักษณะยังไงเออถ้าจะไปสนใจในสิ่งเหล่านั้น มันไม่มีที่สิ้นสุดเพราะมันลอยลม แต่หลวงปู่มั่นพูดกับพญานาคแต่พูดยังไง สมมุติว่าเป็นคนก็ได้สมมุติเป็นนาค ในธรรมเทศนาของท่านที่พูดออกไปมีสาระมีประโยชน์ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือว่าอย่างที่ในชาดกนะ พระพุทธเจ้าท่านยกชาดกขึ้นมา อย่างโคนันทิวิสารนะ ที่พราหมณ์ดุด่า วัวก็สะบัดแอก จากนั้นวัวก็กล่าวขึ้นว่า เราได้ทำความชั่วเสียหายแก่ท่านยังไง ท่านจึงได้ดุด่าว่ากล่าวว่าไอ้ถ่อยไอ้ พูดเป็นภาษาที่ไม่สุภาพด่าข้าพเจ้า ถ้าเราจะไปพูดไปซักไซ้ไล่เลียงแล้วไปถามถึงต้นตอถึงอะไรวัวทำไมจึงพูดได้ ถึงขนาดนั้น ข้าพเจ้าไม่เชื่อ ว่าวัวจะพูดได้ขนาดนั้น อย่างนี้นะ มันก็ไปเกิดสาระมีประโยชน์แต่วัวเขาพูดอย่างนั้นน่ะ คนที่จะให้ช่วยเหลือ เราก็พูดเป็นสัมมาวาจา อันนั้นคือความถูกต้อง สมมติเราจะให้เขาช่วยเหลือเลยไปด่าเขาเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องควรจะพูดให้เป็นสัมมาวาจา อย่างม้าก็เหมือนกันอย่างที่กล่าวในชาดก พวกเลี้ยงม้าเขาถามว่าแต่ก่อนท่าน กินอาหารได้ทุกอย่างเมื่ออยู่กับยายแก่ แต่มาอยู่กับข้าพเจ้าทำไมท่าน จึงไม่กิน อาหารเหมือนกับอยู่กับยาย ท่านกินแต่ข้าวชาลีและหญ้าสามใบกระยอดเท่านั้น แต่ก่อนท่านทำไมจึงกินทุกอย่าง ม้าเขากล่าวขึ้นว่า สมัยก่อนเขาไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร แต่บัดนี้พวกท่านรู้แล้วว่า ข้าเป็นม้าอาชนัยเพราะนั้นม้าอาชนัยจะกินแต่ ข้าวชาลีที่คลุกด้วยน้ำผึ้งเท่านั้น แล้วก็หญ้าสามใบกระยอดเท่านั้น แต่เมื่อใครยังไม่รู้ข้ากินได้ทุกอย่างแต่เมื่อพวกท่านรู้แล้วว่าข้าเป็นใคร ข้าจะทำอย่างนั้นไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็คล้ายๆกับว่าเมื่อเราไปอยู่ในสถานที่ใดเราอย่าไปเบ่ง รู้จักข้าไหม ข้าเป็นใคร อันนั้นแปลว่าแสดงว่าโง่สมัด ในเมื่อเขาไม่รู้เราเราก็ทำได้ทุกอย่าง แต่เขารู้ว่าเราเป็นใคร เราก็ต้องกลับมาวางตัวขึ้นมาให้เหมาะสม อันนั้นคือความถูกต้อง ความหมายในในชาดกนั้น อันนี้คือเกล็ดปีกย่อย คนที่มันติดอยู่ในปีกย่อยในคำสั่งสอนพุทธศาสนา ทั้งที่จะเข้าไปถึงแก่นกลับมาติดเปลือกติดกับพีซะ เลยปิดหูปิดตาตนเองทำให้ไม่เลื่อมใส ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างไม่ลึกว่างั้นเถอะ แต่ควรอย่างลึกเข้าไปแล้วเห็นอนิจจังของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรา ทำไมจึงปฏิเสธถึงขนาดนั้น เออแล้วลงมือประพฤติปฏิบัติไตรตรองตามเหตุและผลที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเอาไว้ ถึงจุดหมายปลายทางนั่นแหละ ถอนไม่ขึ้นทีนี้เชื่อจริงๆเชื่อในพระพุทธเจ้ากราบแล้วกราบอีกโอ้ทำไมพระพุทธเจ้าท่านทำไมจะรู้ถึงขนาดนี้เห็นถึงขนาดนี้ เออท่านเรียนมาจากใครท่านพิจารณาได้อย่างไร เชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่ออย่างนั้นเชื่อตามความเป็นจริง พวกเราเป็นชาวพุทธพุทธบริษัทลูกศิษย์พระพุทธเจ้าควรใช้ปัญญา อย่าไปใช้แบบความโง่ซื่อบื้อใช้ไม่ได้ใช้ปัญญาไตร่ตรองตามเหตุและผล